เพื่อความชัดเจนนะครับการวินิจฉัยของผมคือองค์ประชุมในการโหวตญัตตินี้ครบนะครับองค์ประชุมครบครับแต่ว่าการลงมติเพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติผ่านต้องอาศัยเสียงเกินกึ่งหนึ่งครับไม่สามารถใช้แค่เสียงข้างมากได้ครับผมขอปิดการประชุม
ท่านประธาน
จำนวนผู้ลงมติสองร้อยยี่สิบแปดครับเห็นด้วยหนึ่งครับ ไม่เห็นด้วยสองสองสามครับไม่ลงคะแนนเสียงสี่ครับไม่ครบองค์ประชุมนะครับ
การขานว่าไม่ครบองค์ประชุม
ครับ
ไม่ใช่นะครับเมื่อสักครู่นี้มีการนับองค์ประชุมไปแล้ว
ครับครับขออภัยด้วยครับ
ท่านประธานขานชัดเจนครับว่าให้นับองค์ประชุมก่อนที่จะมีการลงมติ
ครับ
ซึ่งองค์ประชุมเนี่ยสามร้อยสามสิบสอง หมายความว่าครบองค์ประชุมไปแล้วนี่คือการลงมติครับ
ท่านประธานครับ ถ้าเราไปดูตามแนวการปฏิบัติและการวินิจฉัยของอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านชวนหลีกภัยในสภาชุดที่แล้วเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับตอนแสดงตนครบองค์แต่ตอนลงมติไม่ครบองค์แนววินิจฉัยของประธานชวนคือ คิดว่าเป็นการบอกว่าไม่ครบองค์ประชุมและต้องปิดประชุมครับ
ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านสมาชิกฝั่งรัฐบาลด้วยนะครับผมก็เข้าใจดีนะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็น่าจะชัดเจนนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้ในการลงมตินั้นองค์ประชุมไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเจตนาของผมเองเนี่ยผมก็วันนี้นะเป็นวันแรกในสมัยประชุมที่สองนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้พิจารณาร่างกฎหมายในระดับพรบจริงๆนะครับผมก็เลยอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วฝั่งรัฐบาลเนี่ยที่มีอยู่สามร้อยยี่สิบคนเนี่ยวันนี้ให้ความสำคัญกับการพิจารณากฎหมายมากสักแค่ไหนในความเป็นจริงตอนแรกผมไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำให้องค์ประชุมล่มนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ใจดีว่าเมื่อสักครู่มันอาจจะทอดระยะเวลายาวนานท่านประธานจึงได้ปิดการลงมติผมเองก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวก็จะมีการแสดงตนครับเพียงอยากจะทราบว่าฝั่งรัฐบาลนั้นมีความตั้งใจในการมาประชุมและทำหน้าที่ของตนเองมากแค่ไหนเท่านั้น
ผมก็ให้ความเคารพท่านครับแต่วันนี้ครับ ท่านประธานกำลังทำหน้าที่อยู่ครับประธานชื่อ ท่านท่านปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับ ผมอยากให้ท่านวินิจฉัยอย่างเป็นบรรทัดฐานในอนาคตอะไรที่ในอดีตผมไม่แน่ใจและผมไม่วินิจฉัยท่านนะครับว่าถูกหรือผิดแต่วันนี้ท่านนั่งทำหน้าที่ประธานขอให้ท่านวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
เพื่อความชัดเจนนะครับการวินิจฉัยของผมคือองค์ประชุมในการโหวตญัตตินี้ครบนะครับองค์ประชุมครบครับ แต่ว่าการลงมติเพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติผ่านต้องอาศัยเสียงเกินกึ่งหนึ่งครับ ไม่สามารถใช้แค่เสียงข้างมากได้ครับผมขอปิดการประชุมครับ
ท่านประธานฮะ
นายกครับเมื่อวานเมื่อวานสภาล่มตั้งแต่ประชุมวันแรกเลยท่านนายกได้ฝากกำชับสสพรรคร่วมไหมครับ
ของเราเองผมว่าในแง่ของพรรคเพื่อไทยเราเรา ไม่เราก็ผมเข้าใจว่าทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองดีอยู่แล้ว